สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 21 มกราคม 2562 สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองสดแกว่งตัวเกาะแคบนะครับ ปัจจัยบวกก็มีปัจจัยลบก็มีนะคะปัจจัยบวกเนี่ย2ประเด็นนะคะประเด็นเรื่อง Brexit นะการที่อังกฤษแยกตัวออกจากสหภาพยุโรปหรือ EU เนี่ยก็มีประเด็นมาเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทาง รัฐสภาอังกฤษนะมีการคว่ำร่างขอตกลงนะคะที่ทางนายกอังกฤษเสนอออกไปนะคะ ก็เลยเป็นประเด็นนะคะว่าเอ๊ะเดี๋ยวทางออกของทางอังกฤษเป็นยังไงนะก็จริงๆก็มีหลายแนวทางนะคะเดี๋ยววันหลังถ้ามีเวลาก็อาจจะมาคุยรายละเอียดกันนะแล้วก็ วันต่อมาก็เป็นการลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลของนางเทเรซาเมย์แต่ว่าก็ผ่านพ้นไปได้ดีนะคะได้รับความไว้วางใจนะคะแล้วเดี๋ยวก็คงมีขั้นตอนต่อไปนะคะซึ่งอาจจะเป็นวันนี้ที่มีกำหนด3วันนะคะว่าอาจจะต้องมีการยื่นข้อเสนอ ให้ทางรัฐสภาอังกฤษเนี่ยพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะคะส่วนประเด็นที่2ก็คือการชัตดาวน์การปิดหน่วยงานราชการบางส่วนของอเมริกาก็ยังยืดเยื้อต่อไปนะคะแต่ว่าก็ล่าสุดก็มีข่าวมาช่วงวันสุดสัปดาห์วันเสาร์นะคะว่าทางประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็อาจจะมีการยื่นข้อแลกเปลี่ยนกับฝ่ายค้านนะคะก็เป็นพรรค เดโมแครตก็คืออาจจะยื่นข้อเสนอว่าขยายเวลาคุ้มครองนะคะ ผู้ อพยพที่เป็นวัยเยาว์เข้ามาในอเมริกาอาจจะขยายเวลาออกไป ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นฐานเสียงหรือว่าเป็นสิ่งที่ทางเดโมแครตเนี่ยอาจจะอยากเรียกร้องนะคะแล้วก็แลกเปลี่ยนว่าถ้าโอเคยอมกันก็ขอที่จะสร้างกำแพงชายแดน การเม็กซิโกอเมริกานะคะเดี๋ยวประเด็นนี้เราคงต้องตามกันต่อไปซึ่งอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ ทองคำมีการย่อตัวลงก็ได้จากประเด็นนี้เดี๋ยวตามกันต่อไปนะคะ แล้วก็ปัจจัย ลบนะคะที่มีเข้ามาก็คือมองว่าข้อพิพาทการค้าระหว่างอเมริกาแล้วก็จีนเนี่ยอาจจะตึงเครียดลดน้อยลงนะคะเพราะว่ามีข่าวว่าทางอเมริกาเนี่ย ก็อาจจะที่เตรียมพิจารณานะคะที่จะผ่อนปลนนะคะเกี่ยวกับการลดภาษี นะคะหรือว่าการที่จะเพิ่มภาษีสินค้านำเข้าจากจีนเนี่ยก็อาจจะกำลังพิจารณาว่าจะยังไงอยู่นะคะ ส่วนวันศุกร์ก็ทองคำก็ปรับตัวลงแรงจากเรื่องสงครามการค้าระหว่างอเมริกาแล้วก็จีนที่ดูเหมือนตึงเครียดลดน้อยลงนะคะก็ทองสปอตปรับตัวลงไป10ดอลลาร์ปิดที่ 1,280 ดอลลาร์ 1,280 ดอลลาร์นะคะแต่ว่ากองทุน SPDR ก็เข้ามาซื้อทองเยอะมากนะคะวันศุกร์เข้ามาซื้อถึง12ตันหลังจากที่ ตั้งแต่จันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยถือครองทองเท่าเดิมมาตลอดนะคะราคาทองสปอตปิดตลาดนะคะเรียนไปแล้ว 1,280 ดอลลาร์ส่วนราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกของสมาคม แล้วก็ Hua Seng Heng นะคะวันเสาร์ปิดที่ 19,350 บาทไม่เปลี่ยนแปลงจากวันศุกร์นะคะสัปดาห์นี้ประเด็นที่ต้องติดตามนะคะประเด็นเรื่อง Brexit นะคะวันนี้อาจจะมีการลงมติของสภาอังกฤษเกี่ยวกับร่างข้อตกลง Brexit รอบหนึ่งการประชุมธนาคารกลางยุโรปการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นแล้วก็วันนี้ มีประกาศ GDP ไตรมาส 4 ของจีนนะคะก็ตลาดมีการประเมินว่าตัวเลขน่าจะขยายตัวชะลอตัวลงนะคะ 6.4% ก็จริงๆอาจจะมีผลกับความกังวลเรื่องเศรษฐกิจโลกนะคะแต่ว่าจีนก็เป็นประเทศที่ใช้ทองรายใหญ่ของโลกเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็จะมีผลกระทบเหมือนกัน นะคะแต่เข้าใจว่าอาจจะไปกระทบกับทางด้านมุมมองเรื่องเศรษฐกิจโลกมากกว่า นะคะแต่ว่า ก็หุ้นก็มีข่าวบวกเข้ามา2เรื่องนะคะเรื่องที่สงครามการค้านะคะแล้วก็ ประเด็นตรงนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ดูเหมือนที่อาจจะช่วยได้บ้างนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่ต้องตามสัปดาห์นี้นะคะมียอดขายบ้านมือสองยอดขายบ้านใหม่ ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะจำนวนผู้ประกอบการว่างงาน แล้วก็ดัชนีพวก PMI ภาคการผลิตภาคการบริการนะคะ วันนี้ไม่มีประกาศตัวเลขอะไรนะคะเพราะว่าก็ ตลาดการเงินสหรัฐอเมริกาปิดทำการนะคะ แนวโน้มราคาทองสปอตนะคะคาดว่าอาจจะขึ้นมาที่กรอบประมาณ 1,280 ถึง 1,295 ดอลลาร์นะคะแนวรับ 1,280 ดอลลาร์ระยะสั้นน่าจะดูเหมือนรับอยู่นะคะแต่ก็เผื่อแนวรับถัดไปที่ 1,270 ดอลลาร์ส่วนแนวต้าน 1,295 ดอลลาร์นะคะแล้วก็ยังเจอแนวต้านสำคัญที่ 1,300 ดอลลาร์เหมือนเดิมค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนใน ทองแท่งนะคะถ้าเห็นเข้าใกล้ 1,300 ดอลลาร์อาจจะขายทำกำไรนะคะตอนนี้มีประเด็นเรื่องเงินบาทเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะทีเดียวนะคะเงินบาทสัปดาห์ที่แล้วแข็งค่าขึ้นเยอะนะคะ ส่วนลงทุนใน Gold Future Gold Line Future นะคะ Trading ตามกรอบอาจจะให้ไว้ประมาณ 1,280 ถึง 1,295 ดอลลาร์นะคะการเก็งกำไรการฟื้นตัวจุดแนวรับที่ให้ไว้ 1,280 ดอลลาร์จุดขายได้ขาดทุน 1,270 ดอลลาร์ค่ะ ตลาดหุ้นไทยนะวันศุกร์อาจจะเห็นฟื้นตัวขึ้นมานะคะแต่ดูโดยรวมแล้วแล้วก็ ตลอดทั้งสัปดาห์ก็ปิดตลาดเนี่ยปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะก็เป็นการปรับตัวลดลงเป็นสัปดาห์แรกนะคะหลังจากเปิดปีใหม่เนี่ยปรับตัวขึ้นมา2สัปดาห์ติดต่อกัน นะคะก็ อาจจะยังมีประเด็นเรื่อง ปัจจัยจากต่างประเทศเป็นปัจจัยกดดันหลักๆอยู่นะคะแล้วก็วันศุกร์ก็มีการประกาศ งบการเงินของกลุ่มธนาคารเข้ามาด้วยก็เป็นปัจจัยลบนะคะ วันศุกร์นะคะมีแรงซื้อเข้ามาจากนักลงทุนต่างประเทศนะคะซื้อสุทธิเข้ามาเยอะเหมือนกัน 2,900 ล้านบาทแต่ว่ามีการขายในตลาดอนุพันธ์นะคะนักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิใน SET50 Index Future 9,925 สัญญาก็เยอะเหมือนกันนะคะ SET50 Future สัญญาเดือน H มีนาคมนะคะก็ยังไม่สามารถผ่านตรงแนวต้าน 1,060 จุดขึ้นมาได้นะคะแล้วก็มีแรงเทขาย กลับออกมานะคะเราก็วันศุกร์หลักๆก็เป็นแรงเทขายในหุ้นกลุ่มธนาคารด้วยนะคะหลังจากที่ประกาศงบ ไตรมาส 4ก็ออกมาอาจจะผิดหวังนะคะก็เลยมีแรงเทขายในหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ อย่างที่เรียนไปแล้วนะคะว่าวันเสาร์ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมีการ ยื่นข้อเสนอนะคะแลกเปลี่ยน ในการเรียกขอสร้างกำแพงชายแดน กั้นระหว่างอเมริกาและเม็กซิโก นะคะประเด็นตรงนี้อาจจะ ดูเหมือนเป็นปัจจัยบวกกับ ตลาดหุ้นได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ประเด็นเรื่อง สงครามการค้าระหว่างอเมริกาแล้วก็จีนที่ตึงเครียดลดน้อยลงก็เลยดูเหมือนตลาดหุ้นน่าจะได้รับผลบวกในเรื่องนี้นะคะมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้เหมือนกัน นะคะแต่ว่าถ้าเกิดปรับตัวขึ้นนะคะระวังแรงเทขายตรงประมาณแนวต้าน 1,065 1,068 จุดตรงนี้นะคะอาจจะเปิดฝั่งขายได้เช่นเดียวกันนะคะจุดขายได้ขาดทุน 1,070 จุด นะคะเก็งกำไรฝั่งซื้อให้แนวรับ 1,050 จุดค่ะ สำหรับ Single Stock Future นะคะ2ตัวแนะนำฝั่งซื้อทั้งคู่เลยบ้านปูฟิวเจอร์ ซื้อได้นะคะ ตราบใดที่ยังดูเหมือนยังยืนเหนือประมาณแนวรับ 16.23 บาทได้ นะคะเข้าซื้อเก็งกำไรการฟื้นตัวนะคะแล้วก็ให้จุดขายได้ขาดทุน 16 บาทค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ CK Future ก็แนะนำฝั่งซื้อเช่นเดียวกันนะคะดูราคาหุ้นแม่เป็นหลักที่ 24.50 บาท นะคะเปิดสาซื้อ CK Future ได้จุดขายได้ขาดทุน 24.30 บาท ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ